สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะบิมก็จะมาแนะนำวิธีการรับชมช่องฟรีทีวีแบบใหม่ๆ โดยผ่านระบบดาวเทียมและเคเบิลกันค่ะสำหรับบ้านที่มีการติดตั้งและรับชมทีวีแบบระบบดาวเทียมและเคเบิลอยู่แล้วนั้น ก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ เพราะ 2 ระบบนี้ก็สามารถรับชมช่องฟรีทีวีที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคดิจิตอลนี้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะตามกฎ must carry ของกสทช ที่กำหนดให้ช่องฟรีทีวีใหม่ของประเทศไทย ต้องสามารถรับชมได้ในทุกระบบค่ะ แต่ก็จะมีข้อแม้ว่าจะรับชมได้สูงสุดเพียง 36 ช่องเท่านั้นค่ะ และช่องที่ให้บริการแบบ HD อาจจะรับชมได้เพียง SD ซึ่งคุณภาพจะขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการแต่ละรายอีกด้วยค่ะ และนี่คือดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้านที่กสทช อยากมอบให้กับคนไทยทุกคนค่ะ